Okay.
Oh, Dios mío.
อันนี้มี ซื้อ นักกีฬาฝรั่งเศส ที่ดังมากๆที่เก่งมากๆได้เนอะ บอกแบบนี้แหละ พี่ถือเหรอ
ไม่เป็นไรพี่
อ๋อ
ครับผมครับ ครับพี่นุชครับเล่าให้ฟังหน่อยครับถึงที่มาที่ไปที่ได้มาเป็น1ใน14ทูตของ FIVB ครับพี่
ก็ต้องบอกว่า อย่างทาง FIVB เนี่ยเขาก็ได้มีโครงการของตั้งแต่ Volleyball Foundation มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อยากจะทำให้วอลเลย์บอลเนี่ยสามารถแบบทำให้เด็กๆได้มีโอกาสได้เล่นวอลเลย์บอลแล้วเขาก็ติดต่อเรามาตอนช่วงต้นปีมาตั้งแต่เดือนน่าจะเป็นมกรากุมภาอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะเขาก็แบบอยากเชิญเราอะไรเงี้ยถ้าเราไม่ว่างแล้วมีโอกาสได้มาร่วมแบบเฮ้ยมาเป็นส่วนหนึ่งของทีม brand ambassador ของ FIVB อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้ช่วยเหลือแบบให้เราได้ส่งต่อเป็นแชร์ประสบการณ์ในการเล่นวอลเลย์บอลให้กับเด็กๆที่ใครที่อยากเล่นวอลเลย์บอลหรือว่ายังไม่มีโอกาสที่จะได้เล่นวอลเลย์บอลให้เขามาสัมผัสวอลเลย์บอลอะไรอย่างเงี้ยให้มาเล่นกีฬาเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องราวดีๆแล้วเราก็ได้ต่อเนื่องมาจากโอลิมปิกด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าโอเคเรา happy ที่เราจะมาตรงนี้
ครับหน้าที่ที่พี่ทำแต่ละวันนี้ทำอะไรบ้างครับ
อย่าง brand ambassador นะคะอย่างที่เรามาทำตรงนี้ก็คือหนึ่งเลยเราก็จะมีกิจกรรมหน้าบูธก่อนการแข่งขันทุกวันเราก็จะสามารถช่วยเหลือแล้วก็สามารถเล่นกับเด็กๆหรือว่าจะเป็นครอบครัวที่เขาพาเด็กๆมาหรือว่าคนดูวัยรุ่นที่เขาเล่นชอบเล่นกีฬาวอลเลย์บอลหรือว่าชอบเชียร์กีฬาวอลเลย์บอลแต่ว่าเล่นไม่เป็นเลยเราก็สามารถให้เขาอะมาร่วมเล่นกีฬาวอลเลย์บอลได้อย่างข้างหลังเนี้ยค่ะเป็นคอร์ตที่ คนทุกคนก็จริงๆก็ไม่ได้รู้จักกันซะส่วนใหญ่เขาก็พาลูกมาก็เอาส่งลูกมาเล่นให้ลูกมาเล่นให้เขาได้สัมผัสว่าเฮ้ยกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยสามารถเล่นได้โดยที่จริงๆไม่อาจจะไม่ต้องเป็นเพื่อนร่วมทีมกับเราได้แต่เราสามารถใช้วอลเลย์บอลน่ะเชื่อมต่อคนทั่วโลกได้
ครับ พูดถึงความรู้สึกนะครับภูมิใจมากน้อยแค่ไหนครับกับที่ได้มาตรงนี้ครับ
ค่ะ จริงๆเรารู้สึกว่าเราเป็นเกียรติมากๆนะคะที่ได้รับคัดเลือกให้เป็น Ambassador ของ FIVB นะคะเพราะมันไม่ใช่ว่าโอกาสเนี้ยมันจะมี มาง่ายๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้มีมาเยอะอะไรเงี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่แบบเฮ้ย ตลอดการชีวิตที่เราได้เล่นวอลเลย์บอลมาเราก็มีส่วนหนึ่งด้วยช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นของการรับใช้ชาติของเราหรือว่าการเล่นบอลอาชีพของเรานี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้รับ หน้าที่ในการทำของFIVB ด้วยอะไรเงี้ยค่ะมันก็รู้สึกว่าภูมิใจมากๆ
ครับครับพอมาเห็นแล้วอย่างนี้แล้วความรู้สึกเรามาสัมผัสประสบการณ์โอลิมปิกนี้เราเห็นแล้วเรานึกถึงทีมชาติไทยไหมครับว่าเราอยากมีความรู้สึกว่าเราอยากจะเห็นอะไรประมาณนี้ครับ
จริงๆอะคือการกีฬาโอลิมปิกมันเป็นกีฬาที่ยิ่งใหญ่มากๆไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภทอะไรนะคะอย่างวอลเลย์บอลเนี่ยเราเห็นทุกทีมที่เข้ามาแข่งขันแล้วเป็นทีมที่แบบเฮ้ยมันเป็นดีที่สุดแล้วก็เป็นทีมที่แบบ เขาเตรียมตัวมาพร้อมมากจริงๆอย่างเราถ้าเราคิดว่าถ้าเราเปรียบเทียบเราก็คือถ้าเราทีมไทยแล้วมีโอกาสได้มาโอลิมปิกมันก็จะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากเป็นอะไรที่เป็นภาคภูมิใจเป็นเกียรติยศของครอบครัวตัวเองแล้วก็เป็นของสมาคมแล้วก็เป็นของคนไทยทั่วเราก็หวังว่าวันหนึ่งอะประเทศไทยจะได้มายืนในจุดนี้ได้มาแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกแล้วเราก็อยากจะให้ทุกคนนะคะแบบ ส่งกำลังใจแล้วก็เราเชื่อว่าวันหนึ่งในความเชื่อมั่นของพวกเรานะมันจะส่งผลให้พวกเราเนี่ยสามารถมายืนในโอลิมปิกได้
โอเคครับพี่นุชครับมุมมองพี่นุชครับกับวอลเลย์บอลหญิงแชมป์โอลิมปิกปีนี้วิเคราะห์ครับว่าคิดว่าจะเป็นใครครับพี่
<laughs> ก็หลังจากที่ดูมา4-5 วันแล้ว ดูการแข่งขันคือทุกคู่แบบผลการแข่งขันนี้คือแบบ คาดเดาแทบไม่ได้เลยเอาจริงๆคือเราคิดว่าเอ้ยวันนี้ทีมมันน่าจะ 3-0 นะ กลับกลายเป็น 3-2 ทีมนี้น่าจะชนะชัวร์แต่กลับไปอีกทีมหนึ่งพลิกชนะอะไรเงี้ยเราแต่ว่าถ้าดูจากโดยภาพโดยรวมแล้วก็ การเล่นของเขาเราคิดว่า น่าจะเป็นอิตาลี เพราะว่าเขามีทีมค่อนข้างที่จะแข็งแล้วก็เขามีตัวจบที่ดีกว่าทุกทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับสุดท้ายฝากถึงน้องๆที่กำลังจะทำหน้าที่ที่เหลือในปีนี้หน่อยครับให้กำลังใจน้องๆ
ก็อยากฝากถึงน้องๆทีมชาติไทยทุกคนนะคะที่กำลังทำหน้าที่ให้กับทีมชาติไทยอยู่ตอนนี้นะคะก็ขอให้แข่งขันทุกแมตช์แล้วก็มีชัยชนะกลับมานะคะแล้วก็พี่ก็จะเป็นกำลังใจให้ที่สำคัญคืออยากให้ดูแลร่างกายรักษาตัวเองนะคะอยากให้แบบ keep performance ของตัวเอง ให้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ